สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave Tarpar กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ไลน์เรนเจอร์ นะคะกับโคลาโบ อะไรนะฮันมาฮันมะบากินะคะทุกคนซึ่งเป็นโคลาโบใหม่นะคะจาก เกม ไลน์เรนเจอร์ นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะคะ เพื่อตามล่าหา ตัวละครที่เราอยากได้นะคะ นั่นก็คือ อ่าไหนล่ะ รอโหลดแป๊บนึง เป็นตัวเอกนี่ตัวนี้เลยก็คือหล่อ <laughs> แค่นี้เลย <laughs> นะคะ ซึ่ง skill ของนางก็จะเด่นๆก็คือ อ่า skill แรกนะคะ เป็นการยกเลิกภาวะอมตะศัตรูนะคะห้าวิแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะคะห้าวิก็คือตัวนี้โหดมากนะคะ feel อาดัม อาดัมอีกแล้วเหรอ skill ที่สองนะก็จะเป็นการสร้าง barrier นะคะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ reset ทักษะเอออันนี้ละฉันต้องการก็คือการ reset แล้วก็ความสามารถพิเศษนะคะ นั่นก็คือใช้คือใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือจะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ซึ่งอันนี้ดีมากเพิ่มแร่ หนึ่งพัน คือฉันอยากได้มากนะคะ ซึ่ง แล้วก็ อ่าสำหรับเก้าดาวนะคะ ก็จะมี อ่าเป็นการฟื้นพลังนะคะ แล้วก็พลีชีพ แล้วก็อ่าต้าน น้ำแข็งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็คือ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ นะคะ เป็นผู้ชายใส่สูทผิวสีนะคะ ก็ อ่ายกเลิกทักษะอมตะนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุ๊ย เยอะ เยอะ เยอะกว่า อ่า บากิอีกนะคะ ก็ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลังด้วย ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี อ่า skill ที่สองนะ เป็นการฟื้นฟูพลัง ชีวิต ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อหนึ่งวินาที เป็นเวลาสิบวิ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะนะคะ นี่ อ่า ความสามารถพิเศษก็คือเป็นการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีเหมือนกันเละเลยนะคะ ไม่มีต้านพายุอะไรให้ฉันหน่อยเหรอ ส่วนตัวนี้ฮานายามะก็ไม่ใช่ตัวเด่นอะไรนะ ความสามารถก็จะลดลงมานิดนึงนะคะ ตามระดับของเรนเจอร์ <laughs> ตัวนี้ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดหาตำรากันนะคะ บากิของเรา เราจะสุ่มกระชากล้างเกลือกันก่อน กาชาล้างเกลือกันก่อนนะคะ ฮัช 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 โอ้ my god ตัวดีฉันหายไปแล้วหรือเปล่าไม่นะ อันนี้ก็คือล้างเกลือกันก่อน แต่เราเอาความโชคดีมาล้างหรือเปล่า ไม่หรอก ไม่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  โอเค เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดตั๋วกันก่อนนะคะ ฟรีสองใบ มายกเลิกสามครั้งนะคะ Let's go บากิต้องออกนะคะ บากิต้องออกแล้ว บากิต้องออก บากิต้องออก ขอให้ได้ตัวดีๆนะคะ จี เอ็ม Oh my god ฮะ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  แน่เห็นไหม ก็ ก็จะได้แบบโคนี่และน้ำอะไรนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องได้ตัวดี ต้อง ต้องมีตัวดีนะ จี เอ็ม ตัวดี ตัวดี ตัวดีนะคะ ตัวดีนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ข่มขู่อะไรนะคะ ก็เสียงปกติ Oh my god อ้าว ทุกคนเราได้ตัวนี้ เป็นไงล่ะ บอกว่าไม่เก่งมาทันทีนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ฮานายามะ ใครอยากให้รีวิวนะคะ เมน <laughs> ใครอยากให้รีวิวเมนนะคะ มา เราจะสุ่มนะคะ กดยกเลิกสามรอบ เฮ้ย แกต้องออกนะ แกต้องออกให้เรานะ ฉันเก็บมาสามสัปดาห์เลยนะ โลเว่ก้อนนี้นะ แบบสามสัปดาห์เลยนะ แบบสามสัปดาห์เลยนะ ให้ตายเถอะ จะต้องออกนะ จะต้องออก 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 ปัก โอ้โห สลีปีศาจตัวนี้ยังไม่เคยได้นะ เปิบ โอ้ my god ฟิลจะเกลือไหม เฮ้ย อย่าเกลือนะ มันต้องมีสักคลิปแหละที่เราสำเร็จอะ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งมาเมื่อกี้เลยอะ อะไรนะ เฮ้ย ไม่เอาเด็กประถม ไม่เอา ปึ๊บ ไม่เอาเงื้อน้อย อย่าเล่นแบบนี้กับฉันนะ เฮ้ย ไม่ได้เลย <laughs> ให้ตายเถอะ นี่มันอะไรกันนะ ได้ตัวเดียวแล้วมันเป็นตัวนี้ คืออะไร สร้างความเสียหาย โอ้ my god เฮ้ย แต่นางก็มีเพิ่มแร่ <laughs> นางก็มีเพิ่มแร่นะ ว่าไปนะพวกแกนางก็มีเพิ่มแร่นะ อาจจะเก่งก็ได้ ก็บอกแล้วไงว่า อย่าดูที่ภายนอกนี่ นางอาจจะเก่งก็ได้ใช่ไหม นางมีเพิ่มแร่นะ นาง นางอาจจะเก่ง ไม่รู้ว่าเหมือนปลอบใจตัวเองยังไงก็ไม่รู้ เหมือนแบบ เหมือนหลอกตัวเองอะแก <laughs> อันนี้ก็ ก็ ฉันว่ามันใช้ได้ ใช้ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค ก็เราก็ เราก็ปั้นนางเลยนะคะ เราก็จะปั้นเป็นแปดดาวก่อน แปดดาว แปดดาวแม็กก่อนนะคะ โอ้ย คนนี้ เกลือ ไป พวกเกลือ พวกเกลือแกต้องถูกย่อยสลาย ย่อยเป็นผุยผง ย่อยเข้าไป เออ แล้วเราไม่ได้ตัวที่เราอยากได้อะเฮ้อ เยอะไหมเนี่ย โอ้โห เยอะมากค่ะ ดองไว้ทำอะไรเยอะแยะค่ะเจ้ เจ้ก็ไม่รู้ว่าเจ้ดองไว้ทำไมเยอะแยะเหมือนกัน ก็ดองไว้ปั้นนี่แหละนะคะ นี่เราก็จะได้นามมาแล้วนะคะ ซึ่งเราน่าจะอัปเกรดเป็นขั้นนี้ก่อน Oh my god วัตถุดิบใช้เยอะมากนะเธอเนี่ย อัปเกรดเป็นร่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะได้ ได้รางวัลใช่ไหม รางวัลเป็นกบหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรนะ รางวัล ได้รางวัลเป็นอะไรเอ่ย รางวัลที่เราจะได้นะคะ นั่นก็คือ ฮานะ ฮา ฮา อะไรนะ ฮา อ่า นี่ไง เป็นกบ เป็นกบอันต้าหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่ง น่าจะได้ใช้แหละ ฉันว่านะ <laughs> ฉันว่าน่าจะได้ใช้แหละมั้ง โอเค ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย